ในป่าลึกอันเขียวชอุ่ม มีกวางน้อยชื่อว่าลูน่า อาศัยอยู่กับแม่และฝูงของมัน ลูน่าเป็นกวางที่อยากรู้อยากเห็นมากกว่ากวางตัวอื่นๆเสมอ เมื่อใดที่แม่เตือนให้ระวังภัยจากสัตว์นักล่า หรืออย่าเข้าใกล้ป่าต้องห้าม ที่อยู่ทางทิศตะวันตก ลูน่ามักจะสงสัยเสมอว่า ทำไมป่านั้นถึงต้องห้าม และในนั้นจะมีอะไรที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัวนัก วันหนึ่ง ขณะที่ฝูงกวางกำลังกินหญ้าอยู่ริมลำธาร ลูน่าได้ยินเสียงกระซิบจากสายลมว่า
ถ้าอยากรู้คำตอบ จงมาหาข้าที่ป่าต้องห้าม
ลูน่าตัวสั่นเล็กน้อย แต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับชนะความกลัว มันจึงตัดสินใจแอบไปยังป่าต้องห้ามโดยไม่บอกใคร เมื่อเข้าสู่เขตป่าต้องห้าม ลูน่าก็พบว่าบรรยากาศในนั้นแตกต่างจากป่าที่มันคุ้นเคย ต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมไปทั่วจนแสงแดดลอดลงมาได้น้อยมาก พื้นดินชื้นแฉะและเต็มไปด้วยเถาวัลย์ เจ้ากวางน้อยเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนเจอกับอีกาเฒ่าตัวใหญ่ที่นั่งบนกิ่งไม้
เจ้าคือผู้ที่อยากรู้ความลับของป่านี้ใช่ไหม
อีกาเฒ่าถามเสียงแหบพลาน ลูน่าพยักหน้าอย่างกล้าๆกลัวๆ อีกาเฒ่าหัวเราะเบาๆ ก่อนจะพูดว่า
ความลับของป่านี้คือ ความหลงผิดของสัตว์น้อยที่ไม่เชื่อฟังคำเตือน และเข้ามาในที่ที่ไม่ควรมา
ทันใดนั้น ลูน่าก็ได้ยินเสียงคำรามดังก้องไปทั่วป่า ต้นไม้เริ่มสั่นไหว และหมอกหนาก็ลอยขึ้นมาปกคลุมไปทั่ว ลูน่ารู้ตัวว่าตัวเองหลงทางและหาทางออกไม่เจอ มันเริ่มกลัวและเสียใจที่ไม่เชื่อคำเตือนของแม่ ในขณะที่มันกำลังสิ้นหวัง อีกาเฒ่าจึงพูดต่อว่า
ทางเดียวที่เจ้าจะรอดออกไปจากที่นี่ คือเจ้าต้องเชื่อในหัวใจของตนเอง และอย่าปล่อยให้ความกลัวครอบงำ
ลูน่าหลับตา และเริ่มฟังเสียงหัวใจของตัวเอง มันหายใจเข้าลึกๆและพยายามตั้งสติ เมื่อมันลืมตาอีกครั้ง เสียงคำรามและหมอกก็เริ่มจางหาย ลูน่าจึงรีบวิ่งกลับออกมาจากป่าต้องห้ามได้สำเร็จ เมื่อกลับถึงฝูง แม่ของลูน่าก็รีบเข้ามากอดมันพร้อมทั้งน้ำตา ลูน่ากล่าวขอโทษแม่และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฝูงฟัง มันได้เรียนรู้ว่าความอยากรู้อย่างไม่มีขอบเขตอาจจะพาไปสู่ภัยอันตราย และบางครั้งการฟังคำเตือนจากผู้มีประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญ ข้อคิดของเรื่อง ความอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งดี แต่ต้องมาพร้อมกับสติและความรอบคอบ อย่าปล่อยให้ความประมาทนำไปสู่ภัยอันตรายที่อาจสายเกินแก้